มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลังเผยแล้วประกาศได้เงินวันไหน คลังเผยดิจิทัลเฟส 4 กลุ่มคนอายุ 21-59 ปี จะได้รับเงิน 10,000 บาทวันไหนกันแน่ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุถึงความคืบหน้า การแจกเงินดิจิทัลเฟส 4 ในกลุ่มอายุ 21-59 ปีว่าอีกไม่นาน จะได้ความชัดเจนคาดว่าภายในไม่เกินไตรมาสที่ 3 ปีนี้ เพราะรัฐบาลนั้นมีเม็ดเงินสำหรับโครงการดิจิทัลที่เหลืออยู่ราว 1.3 หรือ 1 แสนล้านบาท ที่ทำการผูกพันงบประมาณไว้ว่าต้องใช้ภายในปีงบประมาณ 2568 หรือภายในสิ้นเดือนกันยายน 2568 โดยวงเงินที่เหลืออยู่นั้นเป็นกรอบวงเงินที่รวมอยู่ในโครงการดิจิทัลเฟส 3 และเงินดิจิทัลเฟส 4 หากรวมทั้งสิ้นมีประชาชนผ่านเงื่อนไขเกินวงเงินงบประมาณที่มีอยู่ พร้อมยืนยันรัฐบาลมีวิธีการที่จะดูแล ส่วนจะเป็นช่วงเวลาไหนไตรมาสที่ 3 ขึ้นอยู่กับจังหวะที่เหมาะสมเพื่อรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจให้มีความเติบโตต่อเนื่อง ในส่วนของระบบดิจิทัลวอลเล็ตนั้นนายจุลพันธ์ยืนยันว่า การเชื่อมต่อระบบและก็แอปพลิเคชันที่ใช้จ่ายการเงินดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว และมีการทดสอบระบบเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี โดยเฉพาะการทดสอบในงานและความปลอดภัยที่อยู่ในเกณฑ์สูง ซึ่งเบื้องต้นระบบสามารถรองรับได้ 10,000 ธุรกรรมต่อวินาที ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่มีประสิทธิภาพ และก็มั่นใจว่าจะมีการใช้งานที่พร้อมๆกัน เป็นจำนวนมาก ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ขณะที่การเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนนั้น ได้มีกำหนดไว้หมดแล้ว แต่ยังไม่สามารถประกาศวันได้ต้องรอให้เรื่องผ่าน ความเห็นชอบของการประชุมครม.ก่อน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ